ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ patch ใหม่ของ Ata นะครับผม Ata ที่ ปรับสมดุลแล้วกันก็คือ Adjust นะครับเขาปรับอะไรมาบ้างใช่ไหม skill 2 patch ก่อนนะครับ จะดึงศัตรูเหมือนไม่ได้ดึงซะมากกว่านะ แต่ว่า patch นี้ เขาเอาตรงนั้นออกเอาเลยเขาเอาตรงนั้นออกนะครับแล้วเราใช้ skill 2แบบนี้จะสามารถดึง creep ดึงฮีโร่ได้นะครับ แค่นี้เลย แต่ว่าใช้ skill 2ปุ๊บดึง creep แบบนี้นะครับใช้ภายใน3วินาทีด้วยนะ ต้องใช้ภายใน3วินาทีครับ ไม่งั้นเราไม่สามารถดึงสมอได้ เห็นไหมมันจะดึงแบบนี้นะครับ ไม่ว่า เราจะ dash ไม่โดนหินอะไรก็แล้วแต่ใช้ skill 2สามารถดึงได้นะครับ มีน้องๆคอมเมนต์บอกว่า เอา buff แดงหาย Ata buff มาใหม่ patch ใหม่จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ meta จะปรับเปลี่ยนไปผมคิดว่า ยังสู้กบกับตีมี่ ถ้าณตอนนี้นะครับกบแม่งโคตร OP นะครับ ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ขังเลย <laughs> คือขังเอาฆ่าด้วยเอา อันนี้เป็น rune เจาะรอยนะครับก็เป็นสาย5เหมือนเดิมผมก็จะไม่ขึ้น rune item ไว้ให้นะครับ ใส่ขำๆเล่นขำๆถอดสมองเล่น ไม่เล่นนะจ๊ะไม่มี damage นะจ๊ะ
An ally has been defeated.
อยากตีมังกรนะครับแต่ว่าเพื่อนน่าจะไม่ช่วยตีก็ไปดีกว่า เราตีมังกรเป็นปีอ่ะผมฟาร์มได้แบบกว่าจะออก จากกองนึงนี่อย่างนาน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลงไปด้านล่างเลยครับดูเหมือนจะไม่เอามังกรนั่นแหละ เหมือนเดิมครับเราสามารถใช้ skill 2ผลักเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ เอา แบบนี้ก็สวยดีครับเพื่อน วาย มี flicker ครับไม่เป็นไรเรากดดัน flicker เข้าไปได้ครับ เหมือนเดิมนี่ผลักศัตรูผลัก buff เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมแค่ใช้ skill 2เหวี่ยงเข้ามาหาเราได้ นี่เหมือนกับ stun 2ทีนะครับ ถ้าเราผลักโดนนะผลักเข้ากำแพงโดนดึงอีก1ทีนะครับก็สร้างจังหวะให้เพื่อนเอา
No pain, no gain.
เราจะจบแล้วก็กาลีเพิ่ง buff มาใหม่ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตัวนี้สแลนเข้ามา โอ้โหเรียบร้อยเลย มันออกแบบชิวๆด้วย ว่างั้นว่าอย่างนี้ฟาร์ม ฟาร์มมันก่อนดีกว่าครับ skill 2เอ้ย skill 1เนี่ยใช้เหมือนราสหรือว่าใช้เหมือนมวยเลยนะครับ ใช้1ทีแล้วโยกอีกทีหนึ่ง แล้วยกให้2 stun 1 dash 2เพื่อน กูขังตรงนี้ เรียบร้อยติดฟิกติดดิจ้า ฟิกติดดิจ้า แล้วเราพุ่งเข้ากำแพงครับ วายคลิปไม่มีถอยก่อนเลย ฆ่าไม่ได้ครับไม่มี damage จะตายเอานะเพื่อนโอ้เรียบร้อย มันคำรามโอ้โหแล้ว damage อย่างแรงครับ ผมเลือกที่จะถอยดีกว่า ไอ้หลอดนี้ตีปกติมันจะดูดเลือดคืนหรือว่าเด้งเลือดคืนมาให้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะ trade สู้ เครสไม่ได้ก็ถอยดีกว่า ไม่ใช่ meta ใหม่อะไรทั้งนั้นนะครับก็เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วผลัก buff แดงได้ด้วยเหรอ มันดึงน่าจะออกจาก map นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่แรงอยู่นะเวลาที่เรากระชน กระแทกกำแพงครับ แรงอยู่ครับ
An ally has been defeated.
แล้วเป็น ชาร์ลอตที่เก็บฮิปโป้เข้าไปได้ครับ
A little happiness goes a long
โป้น่าจะกำหมัดอยู่มึงเจอกูแน่ เพิ่งทำไปนะครับสามารถ เล่นลิปโป้ชนกับชาร์ลอตสบายๆเลยครับถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้เพิ่งลงไปน่าจะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมื่อวานมั้ง
Whatever you do, do not surrender.
ตอนนี้จะเงียบๆหน่อยครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำ damage มันไม่ถึงใจก็เลยแบบว่า ยังดีกว่า ยังไม่มีอะไรจะพูดนะครับตอนนี้ครับ เราจะฟาร์ม creep ไปเคย creep
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วโดนต่อก็เจ็บเจ็บแล้วเด้งเลือดก็ ต่อยหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้สเปลลองฮิรุเข้ามาเลยครับ
An enemy has been defeated.
ก็ติ๊กโจมตีมากดถอยกดติ๊กเกอร์อะไรวะเนี่ย
Kill.
ตีครับเอาตีไปก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเคเรามาเอาแอมโซดากอนกันดีกว่าครับ น่าจะต้องให้ไฮยาเตะแบก damage นะครับ วิเดริโป้เราเอาจัดครับ เฮ้ยอะไรมานี่อ่ะดึงอ่ะเรียบร้อยโอ้มี flicker เลย ดึงไม่เคยได้เลยไอ้วิล่าใช้ flicker ผมตลอด ไปกันต่อที่โอ้โหลิวิทานได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับดูกันขำๆนะเอาไปฟาร์มนะครับ offlane อะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าใน support น่าจะเล่นได้ใน support ลากมาดินะดึง โอ้ รวบไปสอง ไม่ไหวกับชาลอตว่ะมันซัดเทนเลือดอะ มากันตอนที่ออมไม่อาร์มครับ ออกคล้ายๆกับลิโป้ที่สายป่าเลยนะหรือว่า เป็นแบบเซฟิตเหมือนแต่ก่อนเนี่ย แต่แรงดีเลยครับกระแทกโดนหินนี่แรงดี
ของเราถูก
โดนกระโหกกำแพง เคลียร์ก่อนดีกว่าครับ โอ้โหแอลซ้าย3คนเนี้ยตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว
แอบเล่นยากอยู่นะ damage มันไม่ใช่ตัว damage ที่แท้ true แต่ว่า combo นึงก็เอาได้นี่ครึ่งหลอดแบบนี้ได้เนี่ย ปั๊บ ปั๊บนี่ไงจะมาดึงเอาสมอมาดึงหัว เอาสมอมาดึงห่อ ว่าแล้วขยันเวทฟ้าผมยังเลย แล้วให้เกียรติกันหน่อยอ่ะเราดูมันแกล้งไม่ตามก็ได้ <laughs> ซิกแซก นาคอสซิกแซก ชาลอตฟิกเกอร์ครับ จะตามใครก็ไม่เคยจะทัน ครับ เก่งจริงๆ ออกสโลว์แล้วเพื่อนดึงสมอ แต่สมอก็เท่าระยะการตีของเรานะครับมันก็ไม่ได้ไกลซะขนาดนั้นนะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะไกลมากๆนะถ้าแบบปรับสมดุลมาให้ตัวมันเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ย น่าจะไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้นี่แจ่มเลยครับ แล้วปากนี่ปากหมด ปากหมดเรียบร้อย Google ล้านได้ด้วยจังหวะนี้ สวย ตามต่อครับ แล้ว ดาบแดงดีไหม ไหนๆก็มาทางนี้แล้วดาบแดงดีไหม ก็น่าจะดีแหละ แต่ไม่ครับ เอาอะไรดี นี่ดีกว่า นี่ดีกว่านะปากหมด มีฟิกไหมเนี่ยครั้งนี้ไม่มีฟิกก็โดนดิครับ ไปกันต่อที่เอลสูครับผมเห็นเอลสู โลอยู่แถวนี้ โลอยู่ นั่นแหละเพื่อนกระแทกกำแพงให้ฟิกเกอร์แล้ว ปากหมุดปากหมุดเรียบร้อย ป้อมก่อนจ้าป้อมก่อนจ้าปากหมุดอ่ะ ไปได้ทุกที่ครับสำหรับอาต้าเวลาสิ่งก่อสร้างพังตรงนั้นก็ยังสามารถปักได้เหมือนฉีอะที่แบบผลักเข้ากำแพงนะครับ ผลักเข้าไอ้ตรงนี้ก็ได้ แล้วยกครับโอ้โหไม่มี skill ต่อเติม โอ้เสียดายจัด ไปต่อที่ร็อกชิลครับ Just you want to go this way You want to go this way มาดิเอาละ พึบพึบ มานี่ลากมาสอง กระเด้งกระดอนหนึ่ง จบบ้าน โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับอาต้าที่ปรับสมดุลมาใหม่นะครับทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างว่ามันจะมีการเปลี่ยน meta เป็น Ata เนี่ยมาโรมมิ่งกันเยอะขึ้นไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะยังน้อยอยู่นะครับถ้าไม่ใช่ตัว main ที่คนเล่นเก่งๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม